สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมนะ ได้กล่องจุ่มฟรีนะคะ แต่เราต้องไปเล่นเกมกับผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ ซึ่งเป็นเกมไพ่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ
I was once considered a great adventurer, but I ultimately hung my helmet here. I must admit, I sometimes regret.
ท่านเริ่มจะเหมือนชาวบ้านของหมู่บ้านเราแล้วจริงๆ มากิจกรรมอะไรเอ่ย นี่นะ กิจกรรมรายสัปดาห์ ยา การประลองครั้งที่หนึ่ง ท่านทำไมถึงได้เพิ่งเอามาป่านี้ ข้าชนะไปตั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว ท่านเองก็มาเพื่อท้าทายหรือ มันคงไม่ง่ายเช่นนั้นหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เราจะได้กล่องจุ่มอันนี้มานะ ก็คือกล่องลูกกวาดไม้เท้านั่นเองนะคะ อ่า เล่นกันเลย
Treat the villagers as you would like them to treat you.
กดตรงไหนเอ่ย เฮ้ย แล้วทำไมต่อชนะอีกอ นี่กดตรงนี้เลย
It worries me to hear that my grandchild, Emma, has nightmares haunting her.
เริ่มเกมสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะ ก็คือก่อนเริ่มเกมเราก็สามารถอ่านได้ก่อนนะคะว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะ ต้องทำยังไงให้ได้คะแนนเยอะที่สุดเนาะ เพราะเราต้องเอาชนะเขาให้ได้เพื่อกล่องจุ่มนะ โอเค งั้นเราสุ่มการ์ดเลย แล้วก็เป็นการล็อกไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่สุ่มไปนะอ้าว เอามีเวลาด้วยอ่ะ เอา <laughs> เล่นโชว์เขาได้แพ้เอง ไม่ได้แล้ว ไม่มีเวลาด้วยอ่ะ เพิ่งรู้เนี่ย ทำไมรีบจังอ่ะ โอ้ยครบแล้ว ครบแล้ว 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 โอ้ยมันมันเร่งจังโอ้ย ทำไม ไม่ใช่ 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 ทำไมมาเลย ได้แล้ว อ้าว เลขสองเราโดนศูนย์ไปแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูได้จะได้ป่าวะ อะไรเหลือสามเหลือห้าเหลือหก โอ้หกก็น่าสนใจ เราเอาหกไปก่อนแล้วกัน เหลือห้ากับสาม เอาห้าไปก่อน โอ้ยลืมลืม เย้ เขาอ่อนให้เราปะเนี่ย เย้ ชนะแล้ว แล้วไงต่อเอ่ย คุยกับอีกอนี่
If fishing's what you're after, try the coastal beaches or an island.
ถ้ามีฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆ เขาหน้าข้าจะต้องไม่แพ้อย่างแน่นอน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า บทตกลง เราเล่นได้สามครั้งนะ อันนี้นะ
Are you?
กิจกรรมนี่ประลองครั้งที่สอง ไป ประลองต่อ
My wife's got a good pair of shoes and a love for telling everyone about them.
อ้าว แล้วทำไมไม่มีด้านข้างมา อ๋อ อ๋อ เล่นเหมือนเดิม โอเค เราต้องรีบแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ไม่ เอาอย่างนี้เลย ไม่ซ้ำสักอันเลย เอานี่ออก ห้าไปเลย สามเอาไปยัง ยัง สี่ก็ยัง สาม ได้นะ สาม เหลือหนึ่งกับหก นี่ได้หนึ่ง <laughs> อย่างน้อยก็เย่น่าจะชนะแล้ว เย้ชนะแล้ว ไปเราไปรับรางวัลกัน
Have you met Alustin, the alchemist? And his two beautiful daughters? <laughs>
นี่ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ฝีมือก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเคยเลย แต่ถ้าได้ลองอีกครั้งข้าก็อาจจะชนะก็ได้นะ ใครจะไปรู้
I was once considered a great adventurer, but I ultimately hung my helmet here. I must admit, I
อ่ะ เรามาเล่นครั้งที่สามกัน
sometimes regret it. Treat the villagers as you would like them to treat you.
เริ่มเกม อ่า เราเอาสองก่อน แหม เราตีเรานี้สองมาเยอะเลยนะ สี่ห้าสองอัน เอาห้าไปก่อนก็ได้ เย่ แล้วหนึ่งกับสาม เอาอันนี้ไปก่อนแล้ว เหลือหนึ่ง อ่ะ เย้ชนะแล้ว อ่ะรับของรางวัลกัน
It worries me to hear that my grandchild, Emma, has nightmares haunting her.
ข้าคงจะไม่สามารถเอาชนะได้แล้วยอมแล้วขอยอมแพ้ฝีมือกล้าแกร่งจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า
Oh, if fishing's what you're after, try the coastal beaches or an island.
อ้าวเราได้มาตั้งเท่าไหร่อ่ะสิบ สิบห้ากล่องแน่ เยอะนะ แล้วความทรงจำช่างอีก นะอันนี้สิบห้ากล่อง แล้วก็ความทรงจำของช่างอีกก็น่าจะสิบห้าอันนะเพราะว่ารอบละห้าอัน
It's a lie That there are treasures in the ossuary. You're not a grave robber, are you?
นี่ขอรับอันนี้ก่อนนะ กิจกรรมรายวันนะ ผู้คนที่มาเพื่อให้กำลังใจการผจญภัยที่แสนยาวนานนะ เราก็ยังเก็บอยู่นะคะ ไอ้หกเหรียญเนี่ย ท่านทำไมถึงได้เพิ่งเอามาป่านนี้เล่า พวกเราทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอท่านอยู่เลย ลองไปทักทายพวกเขาดูหน่อยไหม
My wife's got a good pair of shoes and a love for telling everyone about them.
กุมิฮยอน ต่อให้ท่านสนุกกับการผจญภัยแค่ไหนก็ควรมาพบปะข้าบ้างสิ ประเทศแห่งรุ่งอรุณสงบสุขดีไหม พอได้ท่านช่วยเอาไว้ ประเทศแห่งรุ่งอรุณจึงสงบสุขไว้มาที่นี่บ่อยๆล่ะ แล้วเราก็คุยอันนี้คือ อาร์อา ไม่ได้เจอกันนานเลย สบายดีใช่ไหม อาร์อา มาถึงที่นี่มีอะไรหรือ ขอบคุณท่านมากที่ตอนนั้นตามหาหีบสมบัติล้ำค่าจากโจบาดีมาให้ เราก็ส่ง quest เลย
Have you met Alustin, the alchemist? And his two beautiful daughters? <laughs>
อ๋อ ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ก็เพื่อขอบคุณท่านและอยากให้กำลังใจท่านในการผจญภัยข้างหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า นับแต่นี้ไปคงจะต้องเรียกว่าสหายแทนแล้วละมั้ง เขาก็เลยให้ฉายาเรา ว่าสหายมานั่นเอง
I was once considered a great adventurer,
<laughs> โยงไปนะ
but I ultimately hung my helmet here. I must admit, I...
อ่ะ เรามาเปิดกล่องจุ่มกันดีกว่า สิบห้ากล่องดูเราจะได้อะไรบ้างนะ กล่องเขาก็บอกว่าเป็นกล่องลูกกวาดไม้เท้านะ มีโอกาสได้หินครอน หนึ่งพัน อัน หอหินครอนนะ หนึ่งพัน อัน หินครอน ห้าร้อย อัน สะเก็ดแห่งความทรงจำ ห้าร้อย อัน คำแนะนำของเบาบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิจกรรมกล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดล้ำค่า กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ วี กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิต สาม คำแนะนำของเบาบวก แปดสิบ คำแนะนำของเบาบวก เจ็ดสิบ คำแนะนำของเบาบวก ห้าสิบ สะเก็ดแห่งความทรงจำ สาม อัน ชิ้นส่วนผลึกดำหินแหลมคม ห้า อัน กิจกรรมลูกกวาดไม้เท้าสีแดง กิจกรรมลูกไม้ กิจกรรมลูกกวาดไม้เท้าสีฟ้านะ มาเรามาลุ้นกัน สิบห้า กล่อง ลุ้นเลย ลุ้นเลย เปิดต่อเนื่อง แหลมคมมาเต็มเลย ครบแล้วนะตั้งแต่เราเริ่มเปิดนะ เราได้ชิ้นส่วนแหลมคมมาห้าอัน คำแนะนำของเบาบวกแปดสิบมาอันนึง ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมห้าอัน ลูกกวาดไม้เท้าสีฟ้า แล้วก็ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมห้าอัน แล้วก็ลูกกวาดไม้เท้าสีฟ้า ลูกกวาดไม้เท้าสีฟ้า ลูกกวาดไม้เท้าสีฟ้า คำแนะนำของเบาบวกห้าสิบ ลูกกวาดไม้เท้าสีแดง ลูกกวาดไม้เท้าสีแดง คำแนะนำของเบาห้าสิบ ลูกกวาดไม้เท้าสีแดง มาแล้วสิบห้าอันค่ะ ก็มารอลุ้นนะกล่องจุ่มนะ เล่นแป๊บเดียวก็ได้กล่องมาเปิดนะคะสิบห้ากล่องเลยนะ แล้วก็ได้ความทรงจำช่างมาอีกสิบห้าอันด้วยนะคะ กิจกรรมเนาะ ค่ะงั้นก็จบไปแล้วนะกับกิจกรรมนะ เมื่อกี้ที่เราเล่นแป๊บเดียวเองนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเล่นนะ ได้กล่องจุ่มนะ ก็มาจุ่มกันนะคะ เล่นแป๊บเดียวเองเนาะ เกม ไพ่นะ เกมไพ่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ มาเล่นนะ เล่นเป็นเพื่อนคนแก่หน่อยเนาะ <laughs> แล้วเขาก็ให้ของขวัญเรานะ แล้วเราก็มาสุ่มนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะคะ แล้วก็มาเล่นกันเยอะๆนะ แป๊บเดียวเอง ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ งั้นเราฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ วันนี้เราไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย